พออยากจะทราบค่ะว่าอาจารย์อธิบายคำวินิจฉัยนี้ยังไงเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับคือผู้ร้องเนี่ยร้องว่าการกระทำที่ได้เกิดขึ้นก็คือการแถลงในสิบข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับ เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับและร้องให้มีการพิจารณาให้ยกเลิกการกระทำดังกล่าว ทีนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยแล้ว แล้วก็ได้มีคำตัดสินออกมาตามที่วินิจฉัยว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนั้น ซึ่ง เป็นการแถลงในสิบข้อเรียกร้อง เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพท่านไม่ได้บอกนะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะไปล้มล้าง แต่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้าง นั่นก็แปลว่ามันมีสิ่งที่เป็นเหตุที่จะต่อหลังจากที่ได้มีการใช้สิทธิและเสรีภาพนั้น ก็คือ
ค่ะ
เมื่อใช้สิทธิและเสรีภาพนั้นแล้ว ทำเพื่ออะไรทำเพื่อจะไปล้มล้างถูกไหมครับ ก็สั่งให้เลิกการกระทำนั้นโดยที่ท่านสั่ง รวมถึงเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องด้วย ก็ง่ายๆครับ ก็ไปดูเอาว่าในสิบข้อเรียกร้องนั้นเนี่ย มีอะไรบ้าง นะครับไม่ได้แปลว่าสิบข้อเรียกร้องนั้นเป็นเพียงเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ต้องไปดูว่าในสิบข้อเรียกร้องนั้นข้อหนึ่ง สอง สามไล่เรื่อยไปจนกระทั่งถึงข้อสิบเนี่ย มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างเพราะว่าท่านสั่งเนี่ย ท่านสั่งในสิบข้อเรียกร้องเหล่านั้นที่ได้มีการแถลงนะครับ
ค่ะ มีความน่าสนใจค่ะ ตรงที่ทางศาลเนี่ยนะคะ ก็วินิจฉัยเรื่องของความผิดเพียงให้เลิกกระทำ ตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ หมายความว่าที่ผ่านมาไม่มีความผิดอะไร เพียงแต่ว่าถ้ายังคงทำอีกในอนาคต แล้วมีคนไปร้องเนี่ยจะกลายเป็นความผิดแน่นอนใช่ไหมคะ
ท่านต้องสั่งตามนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเปิดดูมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ มาตรานั้นเนี่ย บอกว่าถ้าเกิดมีใครที่ ใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้าง ระบอบการปกครองประชาธิปไตยไม่มีการทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับ ใครที่พบเห็นอะไรเนี่ย ก็ให้ไปยื่นต่ออัยการ ถ้าหากว่าภายใน สิบห้า วันอัยการไม่ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ให้ผู้นั้นสามารถที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญเองได้ ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเห็นว่ากระทำการ ในสิ่งที่ระบุเอาไว้ว่าเป็นไปเพื่อล้มล้างจริง ก็ให้สั่งเลิกการกระทำนั้นรัฐธรรมนูญมีแค่นี้ไงครับ แต่ในวรรคท้ายของรัฐธรรมนูญก็ระบุว่าทั้งนี้ไม่ได้ตัดสิทธินะครับหรือไม่ได้ตัดความผิดในเรื่องอาญาออก
อืม
นั่นก็แปลว่าส่วนของศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ได้แค่นี้แหละครับก็สั่งให้เลิกสั่งห้ามไม่ให้ทำ แต่ว่าจะเป็นความผิดอาญาในโสดใดหรือไม่อันนั้นอยู่ที่ว่าใครจะไปดำเนินการในส่วนของศาลที่มีหน้าที่พิจารณาเรื่องอาญาต่อไปครับ
ค่ะ ที่มีการพูดคุยกันในตอนนี้เนี่ยนะคะในโซเชียลมีเดียเนาะมีการโยงไปถึงข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ ตามประมวลกฎหมายอาญา อันนี้อาจารย์เห็นว่ามีความเกี่ยวข้องยังไง หรือว่ามันสามารถไปสู่การตั้งข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ในอนาคตได้ไหมคะ
คือผมไม่สามารถระบุได้ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับแต่ว่าถามว่าไปสู่ได้หรือไม่ก็ต้องไปดูอย่างที่เรียนครับว่าในสิบข้อเรียกร้องนั้นเนี่ย ที่ว่าเพื่อล้มล้างเนี่ยในสิบข้อนั้นมีอะไรเชื่อมโยงได้บ้างมันก็มีหลายมาตรานะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีองค์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยก็อาจจะมีโอกาส เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสามที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นโทษกบฏ คือใช้กำลัง หรือขู่เข็นประทุษร้าย เพื่อที่จะล้มล้างการปกครอง หรือมาตราหนึ่งหนึ่งหก ก็คือการใช้สิทธิและเสรีภาพซึ่งไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะไม่ได้อยู่ในความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญจะพูดจะกระทำการอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะเพื่อจะไปล้มล้างการปกครอง หรือว่าเพื่อให้เกิดความกระด้างกระเดื่องขึ้นในหมู่ชน นะครับหรือว่าเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาล
อืม
เหล่านี้ มันมีโอกาสทั้งสิ้นนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก อาจจะไม่ได้เป็นแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสามหรืออาจจะไม่ใช่มาตราหนึ่งหนึ่งสามก็ได้เพราะว่า ทั้งหมดทั้งปวงอาจจะไม่ได้เป็นไปเพื่อ เปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นก็ได้ มันก็ต้องไปดูครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือโทษอาญาทั้งสิ้นหรืออาจจะมีโทษอาญาอื่นใดก็ได้นะแต่ว่ารัฐธรรมนูญระบุไว้แค่ในวรรคท้ายว่าไม่ได้ตัดในเรื่องของโทษทางอาญา แต่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งได้แค่นี้แหละครับเพราะรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้าเนี่ยให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งแค่นี้แล้วสั่งให้เลิกกระทำการ
ค่ะ อืม ค่ะ หลังจากนี้ก็คือจะต้องดูกันต่อใช่ไหมคะว่าจะมีใครไปร้องในส่วนของอาญาต่อหรือเปล่า
ใช่ใช่หลังจากนี้ก็ต้องดูผมคิดว่าต้องดูในสามเรื่องนะครับ อันแรกก็คือว่าเครือข่ายที่ว่าเนี่ยคืออะไร ในวันนั้นเนี่ย ใครเป็นเครือข่าย หรือว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วมันตีวงกว้างแค่ไหนเช่นเจ้าของสถานที่ผู้ดูแลสถานที่ผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ ผู้ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินเรื่องของคนเรื่องทรัพยากรอะไรต่างๆ ผู้ที่ นำเสนอเอกสารผู้ที่ช่วยในเรื่องของแสงไฟผู้ที่เรื่องช่วยในเรื่องจัดเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหล่านั้นน่ะคือเครือข่ายหรือไม่หรือว่าเครือข่ายแปลว่าอะไรนั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าการกระทำณวันนั้นเนื่องจากว่าไม่ได้ตัดในเรื่องอาญา นั่นแปลว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าการกระทำนี้เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยแห่งกษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย สามารถเอาเรื่องนี้ไปดำเนินการในทางอาญาได้เลยหรือไม่ หรือว่า ต้องรอให้มีการกระทำผิดอีกคราวหนึ่ง ถึงจะ สามารถดำเนินการได้นะท้ายที่สุดก็คือว่าคำสั่งนี้ เมื่อได้มีการสั่งต่อการกระทำที่ได้ทำแล้วไปแล้ว หากว่าทำสืบเนื่องเช่นนำเอาสิบข้อเสนอนั้นเนี่ยไปทำต่อ อันเนี้ย เป็นเฉพาะสิ่งนั้นใช่ไหมที่เข้าข่าย หรือถ้านำข้อหนึ่งข้อใดไปขยายผล หรือกระทำการเป็นประการอื่นใดที่เป็นในแนวทางเดียวกัน รวมอยู่ในนี้หรือไม่นี่คือประการที่สามก็คงต้องไปพิจารณาครับว่ามันเอาอะไรบ้างแล้วก็มันรวมไว้ซึ่งอะไรบ้างครับ
อืม
ค่ะ อาจจะขอให้อาจารย์ช่วยขยายความค่ะ เพราะว่า เอ่อ คืออันนี้เนี่ยนะคะ พอศาลเนี่ยวางแนวแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็นำมาสู่การตั้งคำถามค่ะว่าสิ่งเนี้ยมันครอบคลุมกว้างขวางเพียงใดค่ะ คล้ายๆกับเรื่องเครือข่ายที่อาจารย์ได้พูดมาเลยค่ะ อันนี้มันเป็นการ สั่งไม่ให้แค่คนที่ถูกร้องและเครือข่ายทำซ้ำ หรือมันเป็นการ วางไว้ไกลๆว่าไม่ให้ใครทำแบบนี้อีกเลย อาจารย์ช่วยอธิบายความคลุมเครือที่มันอยู่ตรงนี้อยู่ได้ไหมคะ
ผมคิดว่าข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยคงอยู่ในคำสั่ง ก็คือบรรดาผู้ถูกร้องเนี่ยแน่นอนครับถูกสั่งไม่ให้กระทำการเช่นนี้อีก บรรดาเครือข่ายอันนั้นเป็นข้อสอง ว่าไม่ให้กระทำในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าสำหรับผู้อื่นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นนัยยะ ที่ท่านระบุเอาไว้เป็นบรรทัดฐานว่าการกระทำเช่นนี้ถือว่า เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง แต่ถามว่า เมื่อมีคนไปทำจะดำเนินการได้เลยหรือไม่ อันเนี้ยมันต้องแยกเป็นสามลักษณะ หนึ่งคือเอาล่ะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานแล้วถ้ามีใครไปทำแบบนี้เช่นขึ้นเวทีพูดตำรวจไปจับได้เลย หรือสอง ต้องมีการฟ้องหรือมีการไปแจ้งความ เป็นคดีอาญาก่อนถึงจะดำเนินการได้
อืม
หรือสามต้องมีการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอีกคราวหนึ่ง เพื่อให้มีคำสั่ง ให้เลิกกระทำการแล้วตำรวจถึงจะไปจับได้หรือจะไปฟ้องในส่วนอาญาต่อไปได้อันนี้ก็ยังต้องเป็นที่ถกเถียงกันครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนครับ
ค่ะ อืม อาจารย์คะปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงตลอดหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์วันที่สิบสิงหาคมปีหกสามเนี่ยประเด็นเรื่องของการพูดถึงสถาบัน ก็เป็นที่พูดถึงไปกว้างขวางมากขึ้นนะคะจะเรียกว่าเป็นการยกระดับเพดานในการพูดถึงก็ว่าได้ทีนี้พอวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่คำพิพากษาของศาลออกมาแล้วเนี่ยถ้าหากจะให้อาจารย์ประเมินทิศทางในอนาคตว่าสิ่งนี้จะเป็นการปิดประตูการพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปสถาบันเลยหรือไม่คะอาจารย์มองว่ายังไงบ้าง
ไม่ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกไงครับ ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่ได้วินิจฉัยว่าการที่บรรดาบุคคลกระทำไปนั้นเป็นการจะปฏิรูปสถาบัน ท่านหมายในสิบข้อนั้นว่าข้อเสนอสิบข้อนั้นเนี่ย
อืม
เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างระบอบการปกครอง ท่านไม่ได้พูดถึงว่า เสนอการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้ปิดประตูตายหรอก
ค่ะ
นั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่า ถ้าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปผมคิดว่าข้อสองเนี่ยมันแยกได้สองลักษณะ หนึ่ง ดูจากอากัปกิริยาหรือว่าดูจากแนวที่เป็น แนวร่วมของบุคคลทั้งหลายที่ถูกร้อง อากัปกิริยาของบุคคลที่ถูกร้องเนี่ยโปรยเอกสารทันทีในศาล เป็นเอกสารเพื่อให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่
อืม อืม
อากัปกิริยานั้นแสดงถึงว่าก็คงไม่เลิกก็คงไม่ย่อท้อก็คงต่อก็คงทำไป
ค่ะ
บรรดาแนวร่วมทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นในลักษณะเดียวกันก็คงทำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นต่อไป ก็จะไม่ฟังศาลรัฐธรรมนูญผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะดำเนินการไปในลักษณะที่คิดว่าฉันจะทำ อีกประการหนึ่งนะอีกอีกทางหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในข้อสองนี้ก็คือว่า ก็จะมีคนไปร้องเยอะแยะเลยครับ ไปร้องในสิ่งที่ทำในลักษณะคล้ายๆกัน ไปร้องในสิ่งที่อาจจะอยู่ในระนาบเดียวกันไปร้องในสิ่งที่เป็นแนวในลักษณะที่อาจจะถือได้ว่าเป็นทำนองเดียวกันเนี่ยก็จะมีคนไปร้องอีกเยอะแยะมากมายเลยงั้นในข้อสองเนี่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
ในข้อสามเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งคนที่ไปบอกเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจ ว่าไปจับพวกนี้สิ ทำไมไม่ทำล่ะศาลรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วไงว่าผิดแล้วก็มีคนไปแจ้งความแน่ว่าคนเหล่านี้ทำแบบนี้แบบนั้นเนี่ยมีความผิด
ค่ะ
กับจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาบอกเฮ้ยไปทำเขาไม่ได้นะศาลได้แค่สั่งยกเลิก จะไปทำอะไรเขาต่อไม่ได้ก็ทะเลาะกันเถียงกันไป มันก็จะเกิดประมาณนี้แหละครับภายใต้คำวินิจฉัยนี้
ค่ะ อาจารย์คะ ตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคำถามที่ในโลกออนไลน์เนี่ยถามกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นประเด็นที่คนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจนะคะ สำหรับ คำวินิจฉัยวันนี้เนี่ยที่บอกว่าการปราศรัยในวันที่ สิบ สิงหาคม เป็นการล้มล้างการปกครอง แล้วถ้าหากถามกลับไปต่อว่า ถ้าอย่างนั้นการรัฐประหารล่ะคะ ถือว่าล้มล้างการปกครองไหม แบบนี้เราเทียบกันได้ไหมคะ
ครับ
แล้วเราจะควรตอบพวกเขายังไงดีสำหรับคำถามนี้
มันเป็นคนละส่วนนะครับถ้าให้ผมอธิบายในเรื่องของการปราศัยอย่างที่ผมเรียนครับ ท่านไม่ได้บอกว่าการเสนอปฏิรูปสถาบันเป็นการล้มล้างการปกครอง ท่านก็ไม่ได้บอกว่าการปราศัยนั้นเป็นการล้มล้างการปกครอง แต่การเสนอสิบข้อเหล่านั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าลุกขึ้นมาพูดอะไรก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นการล้มล้างไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องไปดูสิบข้อนั้นอย่างที่ผมเรียนนั่นคือในเรื่องว่า
อืม
คำวินิจฉัยและคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเกี่ยวพันกับเรื่องอะไร ถ้าถามว่าเทียบกับการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย เทียบกันได้หรือไม่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน แต่ว่าจริง การปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย เป็นการล้มล้างนะครับรัฐบาล ล้มล้าง อำนาจอธิปไตย ที่ถืออยู่ในฝ่ายสามฝ่ายคือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ แต่ไม่ได้เป็นการล้มล้างนะล้มล้างระบอบการปกครอง อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับไม่ได้ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมคณะปฏิวัติถึงทำได้รวมไปถึงฉีกรัฐธรรมนูญหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย
อืม
อย่างนี้ครับการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นที่ใดในโลกก็แล้วแต่ เป็นการช่วงชิงอำนาจ จากผู้ที่เป็นเจ้าของอำนาจ ในประเทศไทยเจ้าของอำนาจคือประชาชนกับพระมหากษัตริย์ นั่นแปลว่าการปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งที่เกิดขึ้นในประเทศนี้เป็นการชิงอำนาจจากประชาชนและชิงพระราชอำนาจไป
อืม
เท่ากับว่าอำนาจอธิปไตยไปอยู่ในมือของคณะปฏิวัติเต็มบริบูรณ์ คณะปฏิวัติจึงสามารถใช้อำนาจอธิปไตยนั้นได้ผิดถูกว่ากันอีกทีนะครับแต่อันนี้เอาโดยหลักการและทางปฏิบัติที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยการที่คณะปฏิวัติไป กราบบังคมทูลเพื่อ ให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ยนะครับ มันคือการไปถวายคืนพระราชอำนาจครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคณะปฏิวัติสั่งอะไรก็สั่งเองหมดเลยไม่มีพระปรมาภิไธย แต่เมื่อคณะปฏิวัติไป ทูลเกล้าเพื่อให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเป็น หัวหน้าคณะปฏิวัตินั่น อันนั้นเนี่ยคือการไปถวายคืนพระราชอำนาจนั่นแหละ เมื่อถวายคืนพระราชอำนาจ พระองค์ทรงรับรู้รับทราบ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ จากนั้นเนี่ยการดำเนินการต่างๆก็จะอยู่ภายใต้พระปรมาภิไธย ถามว่าทำไมพระมหากษัตริย์จึงต้องทรงทำแบบนั้น เพราะว่าพระองค์ท่านเคารพในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อ ทางฝ่ายปฏิวัติช่วงชิงอำนาจอธิปไตยไปได้หมด พระองค์ทรงอยู่ ในระบอบอันมีอำนาจอธิปไตยอยู่ เมื่อเขาเอาอำนาจอธิปไตยนั้นไป ก็เป็นการช่วงชิงอำนาจจากประชาชนและจากพระองค์ท่าน เมื่อถวายคืนพระองค์ท่านก็ใช้อยู่ในขอบเขตที่เป็นไปภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ เพราะฉะนั้นนี่มันจึงเป็นที่ที่ การปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอกเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ชอบธรรมหรอกแต่ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงได้ใช้อำนาจนั้นได้และทำไมเมื่อเทียบกับกรณีของการเสนอสิบข้อมันถึงได้ต่างกัน
ค่ะ อาจารย์คะ อีกคำถามหนึ่งค่ะ คำถามสุดท้ายพออยากถามในเชิงเทคนิคเมื่อ
ครับ
เอ่อ จากที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ
ว่ามันจะออกมาสามด้านเนาะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย คนที่เคลื่อนไหวก็คงที่จะเคลื่อนไหวต่อไป เพราะว่าหลังฟังคำพิพากษาก็ยังมีการโปรยกระดาษอยู่ แต่ว่าอีกสองอย่างที่เหลือเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่าหนึ่งเลยจะมีนักร้อง เอ่อ ไปยื่นคำร้องอีกมากมายเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนเนี่ยไปเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินการ อยากทราบว่าในทางเทคนิคแล้วใครจะเป็นคนกำหนดคะว่า กระบวนการที่เกิดขึ้นที่เป็นผลมาจากคำวินิจฉัยนี้เนี่ยค่ะ จะต้องดำเนินไปยังไงอะค่ะ
คือผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นส่วนประกอบ เรื่องที่ไปร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดนั้นๆแต่ว่าส่วนประกอบที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องยืนยันอยู่สองประการ ประการที่หนึ่งคือผ่านกระบวนการยุติธรรมในการพิจารณาแล้วว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมาย ประการที่สองก็คือว่าเมื่อจะต้องนำเสนอพยานหลักฐานร่วมกับพยานหลักฐานอื่น ในระดับที่ต้องสิ้นสงสัยใน ในแง่อาญาเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปพิสูจน์ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกโสดหนึ่งก็คือเริ่มตั้งแต่ตำรวจนะไปแจ้งความตำรวจตำรวจก็สมมุติว่าตำรวจเห็นคนสั่งฟ้องตำรวจก็เสนอไปที่อัยการอัยการเห็นคนสั่งฟ้องอัยการก็สั่งฟ้องไปแล้วก็ไปดำเนินกระบวนพิจารณาในศาล ท้ายที่สุดครับศาลที่จะต้องเป็นผู้ดูแลในเรื่องอาญาก็จะเป็นผู้วินิจฉัยและตัดสินครับ
อืมค่ะโอเคค่ะขอบคุณอาจารย์
ค่ะ ขอขออีกคำถามหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์ พอดีว่าคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาค่ะ
<laughs> ครับ
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารนะคะ คำถามจากคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าการไปทูลคืนพระราชอำนาจแล้วมีลายเซ็นเนี่ยถือว่าก็ทำให้การรัฐประหารนั้นน่ะอาจจะไม่ได้มีความผิดเพราะว่าเป็นการคืนอำนาจแล้ว
ครับ
แต่ว่าแล้วอำนาจของประชาชน คุณผู้ชมถามเข้ามาค่ะว่าการคืนอำนาจให้กับประชาชนนี้ควรจะต้องทำยังไงคะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้รัฐประหารตลอดเลยก็ได้นะสิ อันนี้ไม่แน่ใจอาจารย์จะให้ความเข้าใจกระจ่างได้ยังไงบ้างคะ
คือจริง นะครับจริง เขาก็รัฐประหารได้ตลอดแหละแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งเดียว ที่จะสกัดขัดขวางการรัฐประหารได้ คือความเข้มแข็งของประชาชนที่หวงแหนรัฐธรรมนูญ โดยมีหลักการอันชอบไม่ได้ใช้ความรุนแรง ไม่ได้เอาตามอำเภอใจตน ไม่ได้คิดเอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ แล้วทำรงรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทำให้เข้มแข็งทำให้ชัดเจนทำให้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่สามารถรวมพลังกันได้แล้วการปฏิวัติรัฐประหารจะไม่เกิดผลครับ